และนำขุมทรัพย์ของนครวัดไปตั้งโชว์ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์แห่งฝรั่งเศส ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส ชีวิตของชาวเขมรส่วนใหญ่ไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่คนในยุคปัจจุบันอาจจะเข้าใจ ตรงกันข้าม พวกเขากลายเป็นแรงงานในสวนยาง ไร่กาแฟ และเหมืองแร่ที่ฝรั่งเศสจัดตั้งขึ้น พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานกับการเกณฑ์แรงงานอย่างหนัก โดยไม่มีค่าตอบแทน กลายเป็นการกดขี่ที่ถูกอ้างว่า เพื่อกิจการแห่งอารยธรรมของชาวยุโรป การศึกษาในยุคนี้ถูกจำกัดเฉพาะลูกหลานของขุนนาง หรือชนชั้นสูงของเขมรที่ฝรั่งเศสเห็นว่ามีประโยชน์ และการสอนประวัติศาสตร์ถูกเปลี่ยนให้เป็นการยกย่องฝรั่งเศส และปลูกฝังว่าฝรั่งเศสเป็นผู้ช่วยเขมรออกมาจากความป่าเถื่อนของชาติเพื่อนบ้าน